ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยครับและนี่คือช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่สอนให้ท่านทำในวันนี้มันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบความจริงการกระทำไม่ได้วุ่นวายอะไรไม่ได้ยากอะไรเลยแต่อยากแนะนำให้ท่านได้รู้จักและรู้จักความเป็นจริงของมันจริงๆด้วยว่าไอ้ที่เขาพูดกันว่ากุ้งรูทอดเกลือเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ อืม
เคยได้ยินไหมฮะกุ้งรูทอดเกลือ มันจะมีอยู่หลายๆร้านที่บอกว่าของเขาเป็นกุ้งรูแล้วก็ทอดเกลือแต่มันจริงไม่จริงวันนี้ท่านจะได้พบกับความจริงเลยว่ากุ้งรูมันเป็นยังไง
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเกื้อกูลชิวชาวนาจากร้าน ครัววาสนาซีฟู้ดครับ
พี่หนุ่มครับ
พี่หนุ่มสวัสดีครับ
พี่หนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หนุ่มครับ คุณหนุ่มขอบคุณมากครับคุณหนุ่มครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครัววาสนาซีฟู้ดอยู่ที่ไหน
อยู่ที่บางขุนเทียนชายทะเลครับ
อยู่บางขุนเทียนชายทะเลอยู่ตรงไหนเวลาเข้าไปแล้วลึก
เทียนทะเลยี่สิบห้าครับถนนบาง
อ๋อ
เทียนทะเลยี่สิบห้าอ๋ออ๋อโอเค
เทียนทะเลยี่สิบห้าร้านของเราขายอะไรเป็นหลักครับ
ขายเป็นประเภทซีฟู้ดนะครับ
เป็นประเทศซีฟู้ด
ครับ
ซีฟู้ดทุกๆอย่างเลย
ก็ประเภทปลากุ้งปูอะไรประมาณนี้ฮะ
แล้วทำไปเล่นไปแถวนั้นมันจะมีร้านอาหารแบบนี้เยอะมากเต็มไปหมดเลยแต่ว่าครัววาสนาซีฟู้ด
ครับ
เปิดมานานกี่ปีแล้ว
เปิดมารวมๆแล้วก็ยี่สิบกว่าปีครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วร้านนี้ก็เป็นร้านเก่าแก่
โอ้แป๊บเดียวเอง
ครับ
ร้านเก่าแก่ของที่นั่น
ครับ
และที่ทำทำกันมาจริงๆแล้วที่ร้านก็ขายซีฟู้ดขายอะไรเยอะแยะแต่อันนึงที่เด่นมากๆของร้านเรา
ก็คือกุ้งรูทอดเกลือครับ
ถือว่าเด่นที่สุดในแถบนั้นเลยแต่นี่พอมาพูดคำว่ากุ้งรูก่อนจะไปดูนะว่าทำไงเพราะมันทำง่ายไม่ได้ทำยากท่านผู้ชมต้องมารู้จักก่อนว่ากุ้งรูมันคืออะไร
ใช่ครับ กุ้งรูเนี่ยมันเป็นกุ้งพื้นที่น้ำกร่อยนะฮะอยู่ชายทะเลแถวแนวอ่าวไทย
ครับ ครับ
นะครับคุณสมบัติของมันเนี่ยเนื้อมันจะหวานเด้งกรอบ
ครับ
กุ้งรูนี่จะดูว่าแท้หรือไม่แท้ดูไม่ยากเลยฮะไม่ต้องดูก็จับก็รู้ฮะ
อ่ะ
ดูแท้ไม่แท้อย่างนี้เลยเหรอ
จับแล้วจับรู้ว่ารูดไปปื๊ดเนี่ยเขาจะมีความสาก
โทษโทษโทษ
ถ้าลื่นปื๊ดนี่ไม่ใช่
ตัวเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อคือผิว
ผิวเขาว่าแบบลื่นแค่นี้แค่ถูนิ้วก็รู้แล้ว
อ่าอ่าว่านี่คือกุ้งรู
ครับ ใช่ครับ
มันต้องสากอย่างนี้
ครับแล้วตัวเขาจะกลมนิดนึงอ่า
แต่ทำไมเขาถึงเรียกมันว่ากุ้งรู
อ่าก็อาศัยอยู่ตามรูตามซอกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นฮะก็เป็นเรียกกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายประมาณนั้นเหมือนกันนะ
ฮะ
อ๋อ
ครับ
มันอยู่ในพื้นที่น้ำกร่อย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าพื้นที่น้ำกร่อยนั้นก็แถวนั้นก็จะเป็นโคลน
ใช่ครับ
เลนเยอะมาก
เป็นโคลนเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีรูเหมือนที่เวลาที่ท่านเห็นพวกปลาตีนน่ะ
รูปูรูปลาตีน
ปลาตีนอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ฮะ
อะไรเงี้ย
กุ้งรูเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่ามันไปอยู่ในรูอย่างนั้นนั่นแหละ แต่นี้มันหายากมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน
อ๋อ
ครับ
เพราะมันไม่ค่อยจะมีที่อย่างนั้นให้อยู่แล้ว
ใช่ครับในอดีตเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยจะมีเรือวิ่งมารับส่งต่างประเทศมาส่งแถวภัตตาคารในกรุงเทพ
มัน เออ เอออืม
พอตอนหลังวิ่งไปมาไม่ได้
อืม
ไม่ได้ก็เลยเลิกกันไปหมด
อืม
อ่าผมก็เลยเอาตัวเนี้ยมาทำยังไม่เลิกอนุรักษ์ไว้
อ่ะกุ้งรูของเรายังอยู่
ครับ ยังอยู่ครับ
ด้วยเหตุผลที่ว่าที่เรายังมีกุ้งรูของเรายังอยู่เพราะว่าเรามีพื้นที่ชายทะเลของเราเองอยู่
ใช่ครับมีวังของตัวเอง
เนื้อที่
ร้อยยี่สิบแปดไร่ครับ
อุ้ยนิดเดียวเองนะร้อยยี่สิบแปดไร่
โอ้ตายทีแค่นั้นจะไปทำอะไรกิน ฮะ
ผมชอบผมชอบอะไรพวกคุณพูดจริง ผมว่าระดับคุณนี้มันต้องคุยกับพวกอะไรบิลเกตพวกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โอ้โอ้
โอ้ตายแล้ว ที่อยู่ริมทะเลร้อยยี่สิบแปดไร่เองแล้วจะไปโถตายแค่นั้นเอง
แมวแมวดิ้นตาย
เออ
นะ
จะไปทำอะไรกิน
แมวนี่มากันเป็นฝูงเลยนะฮะมาเป็นฝูงถึงจะดิ้นตายขนาดนั้น
อันนี้มันหมายถึงที่เราทำอยู่นะฮะ
ที่เราทำอยู่
ครับที่เป็นของเราแท้ๆเลยเนี่ยมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าไร่เอง
ใช่แต่หมายความว่าเราทำทั้งหมดที่เป็นกุ้งรูพื้นที่กุ้งรูหนึ่งร้อยยี่สิบแปดไร่
ครับแต่อันนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเก็บได้ในหน้าไหนยังไงอ่ะ
อ่าจะมีเยอะในช่วงอ่า ตั้งแต่สิบค่ำไปนะฮะจะเยอะไปถึงห้าค่ำช่วงหัวน้ำเกิด
อืม อ่า
ใช่ฮะสิบค่ำสิบเอ็ดค่ำไปเรื่อยไปถึงห้าค่ำ
เพราะฉะนั้นในช่วงช่วงนั้นอะเริ่มมี
เริ่มมี นะครับเริ่มมี
แล้วเราจะจับกันตอน
ก็จะเปิดจับก็ตอนหัวค่ำมั่งเช้ามืดแล้วแต่น้ำน้ำทะเลจะลง
อ่า อ่า
พอน้ำทะเลลงเราก็อวนไปดักเปิดกระดานไหลออกมาครับ
อ่า อ่า มันถึงจะได้มาอย่างนั้น
ครับ ถึงจะได้มาครับแล้วก็ต้องมาแยกมันก็จะมาอยู่มีกุ้งแชบ๊วยมีกุ้งรูมีกุ้งลายกุ้งอะไรเราก็คัดเอากุ้งรู
ตลอดปีไหม เอาแค่กุ้งรูมา
ครับส่วนแชบ๊วยเราก็ไปผัดพริกขี้หนูอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจแล้วมันได้ตลอดทั้งปีไหม
อ่า ถ้าจริงๆแล้วมันมันก็ไม่มีทุกวันนะฮะบางช่วงเนี่ยมันก็น้อยจริงๆไม่พอก็มาขายอะไรเงี้ยแต่ก็มีฮะมีไม่มาก
เออ เออเออ อ่า
แต่ช่วงน้ำตายเนี่ยช่วง เจ็ดค่ำแปดค่ำเนี่ย บางทีลูกค้าไปอาจจะมีแค่สามสี่จาน
เข้าใจน้ำตายไหม เข้าใจไหม
ฮะ
น้ำตายเข้าใจไหม
ก็ไอ้น้ำตายไง
หมายถึงว่าน้ำมันตายไปแล้วไม่ใช่
เออน้ำตายแล้ว
น้ำมันนิ่ง
เพื่อนกัน
ใช่
ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
ช่วงเจ็ดแปดค่ำเนี่ยดวงดวงจันทร์มันไม่ไม่ส่งผลเยอะน้ำมันก็จะไม่ขึ้นลงเท่าไหร่
ครับ
แต่เมื่อกี้ที่เขาจะเริ่มจับจริงๆก็คือตั้งแต่ช่วงสิบค่ำขึ้นไปเนี่ย
ครับ
น้ำมันจะส่งผลแล้วเพราะดวงจันทร์มันส่งอิทธิพลให้กับโลกเยอะ
ครับ ครับ
อะไรขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถึงสิบห้าค่ำน้ำมันจะเต็มเลยเพราะฉะนั้นเขาจะไล่จับกันตั้งแต่สิบถึงสิบห้าค่ำ
อืม ครับ ใช่ ใช่ครับช่วงนั้นจะเยอะสิบห้าค่ำเยอะครับ
ใช่แล้วก็จริงๆแล้วเวลาที่จับจริงเขาก็จะไล่จับตั้งแต่นี้แล้วแต่เช้าบ้างหรือว่า
อ่า ถ้าน้ำลงกลางคืนเนี่ยบางทีสองสามทุ่มเนี่ยก็ต้องเอาแล้ว
ใช่
หรือบางทีก็ไปลงตีห้าก็ต้องไปดักเปิดเอาตีห้า
อ๋อนั่นหมายถึงพอน้ำมันลดพี่ก็ต้องเอากระดานถีบปื๊ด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 ออกไปเนี่ยเหรอ
เอาดังขึ้นใช่ใช่ใช่ครับ
เอาแน่นอนน้ำไม่ลดจะไปจับมันยังไงอ่ะ
<laughs> ใช่
ไม่ไม่ครับคือน้ำลดเราก็ดึงกระดานขึ้นน้ำก็จะไหลออกมา
ใช่ดึง ไหล
ไหลออกมาแล้วอวนดัก
อ๋อ
อ่ากุ้งก็มาเหมือนเขื่อนอารมณ์ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านฟังตรงนี้ทั้งหมดแล้วท่านเข้าใจหรือยังว่ากว่าท่านจะได้กินกุ้งรูจริงๆอ่ะ
โอ้โห
มันยากแค่ไหนแต่นั่นอย่างเรื่องหนึ่งแต่ถามว่าพอละกุ้งรูมาทอดเกลือมันอร่อยแค่ไหนท่านที่ยังไม่เคยกินของจริงท่านเคยกินแหละกุ้งทอดเกลือเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเป็นกุ้งรูทอดเกลือมันอร่อยกว่ากันเป็นสิบเท่า เรามาดูกันเลยว่ามันเป็นอย่างไรจากครัววาสนาซีฟู้ดกุ้งรูทอดเกลือครับ นี่ฮะพื้นที่ของเขาร้านอยู่ตรงนี้อย่างนี้เลยนะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับและนี่คือกุ้งรู
กุ้งรูครับ
แล้วเราจะทำไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูแล้วจะรู้เลยว่ามันง่ายมาก
กุ้งรู
เริ่มต้นครับ
มาทำความสะอาดนะครับแล้วก็ตัดปีตัดหนวดออกครับ
ครับ
แล้วก็ เตรียมทอดนะครับก็คือโรยเกลือไปนิดนึงครึ่งช้อนชาแล้วก็ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา
ครับใส่ ครับ ผงปรุงรส ครับ
แล้วก็พริกไทยครึ่งช้อนชา
อันนี้ต่อกุ้งหนึ่งกิโล
ครับน้ำปลาหนึ่งช้อนชา
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็แป้งทอดกรอบหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยฮะ
ครับ ครับ
พูนๆเลยแล้วก็นำมาเขย่า
เคล้าให้เข้ากัน
เขย่าครับให้เข้ากัน
นะ ครับ
รอน้ำมันร้อนจัดถึงอุณหภูมิเดือดนะฮะเราก็ใส่กุ้งลงไป
ครับ ครับ
ทอดไปเรื่อยๆทอดไปจนกว่า กุ้งจะคายน้ำ
จนกว่ากุ้งจะคายน้ำ
คายน้ำฮะลอยนิ่งก็ถือว่ากรอบแล้วก็
อ่า
โดนตะแกรงเนี่ยจะดังแก๊ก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 อันนี้กรอบแล้ว
อ่า
อ่า
เออ
ครับ
แล้วทีนี้ก็เสิร์ฟกับ
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหวาน
น้ำจิ้มหวานครับ
เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว
ครับ
กุ้งรูทอดเกลือครับ
เฮ้ย
ผมไม่รู้จะอธิบายท่านผู้ชมไงฮะอันนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะแต่ต้องบอกซะก่อนกุ้งรูแท้ๆเนี่ยธรรมชาติมันเปิดวังนะมันเป็นจริงมันจะเป็นต้องดักด้วยอวนอย่างที่เขาเล่าเมื่อสักครู่นี้ออกเรือหากันนะเมื่อก่อนเนี่ยมันโอ้โห เมื่อก่อนมาหาได้บ้างนะเดี๋ยวนี้หายากจริงนะเดี๋ยวนี้หายากหายากจริงๆเลยนะแต่ว่าเนื้อมันจะหวานเด้งนะฮะและผิวมันจะสากๆอย่างที่ผมจับกันเมื่อสักครู่นี้มันไม่มีเมือกฮะและตัวมันจะกลมๆช่วงเยอะก็บอกแล้วตั้งแต่สิบค่ำถึงสิบห้าค่ำเนี่ยนะฮะ
ครับ เดี๋ยวนี้หายากแล้วครับ ครับ
ช่วงน้ำเกิดก็เรียกช่วงน้ำเกิดน้ำตายไม่ค่อยมีฮะหาไม่ได้หรอกนะฮะ
ครับ
มันจะมาเยอะไอ้ช่วงน้ำเกิดทอดกินทั้งเปลือกกินได้ทั้งเปลือกเลยนะฮะทอดกินได้ทั้งตัวเนื้อมันจะหวานเด้งนะฮะ แต่ว่าช่วยตัดกรุณาตัดเท้ามันนะฮะนั้นก็
แล้วก็ตัด
ตัดกีมันตัดหนวดมันนะฮะ
หนวดนั่น
ตรงที่แหลมๆอ่ะ
มันจะได้ไม่ทิ่มปากทิ่มคอเราคุณ
ครับ
อ๋อ
อร่อยดีผมไม่เคยกินเลยคุณผู้ชมไอตัวผิวของเขาที่มันเป็นเม็ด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 น่ะ
ว่าไงครับ
ครับ
มันก็สากสากปากดีนะแต่ว่าพอมันกินทั้งเปลือกอ่ะมันเป็นอีก feel เลยอ่ะเจ๋งเจ๋งแน่นเอียดเลยเนื้อดีจังเลย
ใช่ใช่ใช่
อือหือ
คุณโก้ครับ
ครับก็ จะบอกว่าอย่างที่บอกแหละครับว่า เอกลักษณ์ของของกุ้งกุ้งรูเนี่ยครับเนี่ยพอเราเราจับเนี้ยมันก็แบบ คืออย่างที่ พี่หนุ่มบอกเลยว่ามันสากคุณผู้ชมแล้วเวลาทอดนะคุณผู้ชมเนี่ยเขาตัด เรียบร้อยนะฮะแล้วจิ้ม
ตัดเท้ามันนะฮะเรียกตีนก็ได้ฮะตัด
ครับ
เออตรงขามันอ่ะ
ตีนกุ้งไปนะฮะ อย่างเดียวแล้วก็ตัดหนวดตัดอะไรมันไอ้ที่แหลมๆคมๆแล้วที่เหลือก็กิน
เด็กกินได้พี่อยากกินดีนะ
นี่ ถ้าถ้าเขาไม่บอกว่าเป็นกุ้งรูนะผมก็ไม่รู้อีกนะ
ใช่
อืม
บางท่านก็ชอบทานเป็นลวก ก็คืออย่างเงี้ยเอาไปลวกลวกแล้วจะได้กินเนื้อแบบ
เออ เออ
signature หวานๆเลย
อืม
จะเด่นมากเลยฮะ
แต่อย่าหาผมดัดจริตเลยนะฮะถ้าไม่บอกผมก็รู้ครับเพราะผมรู้จักกุ้งรู
โอ้
และผมรู้ว่าจริงๆว่ามันแตกต่างกับกุ้งธรรมดามากๆความอร่อยมันแตกต่างกันจริง
แหมอา
เนื้อมันเนื้อมันใช่ไหม
ๆทำไมครับ
ทำไมอะทำรายการด้วยกันทำไมไม่ต้องมาโชว์เหนือ ฮะ โอ้รู้จักกุ้งรูรู้จักกุ้งรูอาพูดตรงนะอารู้จักกุ้งรูหนูนี่ กุ้งสุธิราชนี่ตีกันเลย จริงเคยเล่นเกมด้วยกัน ไม่อยากจะคุยกุ้งสุธิราชเนี่ยเป็นพระเอกลิเกมาก่อน
ผมชอบคำนี้มากเลยครับ
ว่า
ไม่อยากจะคุยครับไม่ต้องคุยก็ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความอร่อยอยากให้ไปถ้าเกิดท่านอยากจะทานกุ้งรูท่านต้องไปที่ครัววาสนาซีฟู้ดนะฮะ
ครับ
แล้วจริงๆแล้ววันนี้ที่มารายการกันเนี่ยที่ผมชื่นใจมากเลยนี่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 ฮะกลับมากลับมากลับมา
กลับมากลับมากลับมา
เออแต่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 
โอ้โหผมไม่ได้เลย
มาหาตา
นี่คือหลานนะครับหลานตานี่ฮะนั่งน่ารักที่สุดในโลกเลยท่านผู้ชมนี่นี่มาตั้งแต่เช้านะท่านผู้ชม
ง่วงละ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับไม่มีลูก
พอจะออกพอจะออกพอจะออกทีวี
ไม่ เออ น็อกครับ พอจะออกทีวีน็อกเนี่ยดูครับตั้งแต่เช้ามาไม่มีปัญหาอะไรเลย
น็อก
นิ่งกริบเลยนะ
แล้วน่ารักมากนี่หลานตาใช่ไหมครับ
ใช่ครับหลานตา
นี่หลานตาดูสิครับตอนมาเช้าเรียบร้อยกับผ้าพับไว้นะฮะพอตอนจะออกทีวีครับดูนะฮะมานี่แล้วมาหาตา
เออมาเลยมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มาเลยขึ้นมาขึ้นมาดูดิท่านผู้ชมดูนะดู นี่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 ท่านผู้ชมอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยเอ
อย่ายุ่งนี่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 
อ ไปหาตาเลยไปหาตา
นี่ นี่
มาหาตามาหาตามาหาตา
เลย โอ
เอาตาอุ้มหน่อยตาอุ้มตา
้
อ๋อเดินเอา
ตามาอุ้มหน่อย
ไอ้หาต
โอ้
โอ้
เอาละ
า
ดีใจมาหาตา
เอาละ ดีใจ เออ
ยิ้มหวานยิ้มหวานด้วยรู้งาน
ท่านผู้ชมดูดิ
ตบมือแล้วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
รู้งาน
สวัสดี
รู้งาน
สวัสดีค่ะ
นี
โอ้
่
สวัสดีที่สวัสดีที่ก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องบูเก้ครับหรือ
อะไรปูเก้ครับบูเก้
บูเก้ครับ ครับ
ท่านผู้ชมถ้าเกิดไปที่ครัววาสนาซีฟู้ดแล้วถามว่าเจ้าของอยู่ไหนอยู่นี่นะฮะนี่
เจ้าของมีเจ้าของ
นี่นะนี่เจ้าของนะ
ตัวจริงตัวจริง
น่ารักจริงๆครับดูดิ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปูเก้น่ารักมากเลยลูกก็สวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณค่าด้วยโอ้
โอ้เนี่ยรู้จักด้วยว่าใครเป็นใครด้วยนะฮะพอเวลาที่บอกให้หวัดดีโกทำงี้ทุกครั้งนะ
ใช่ใช่ <laughs>
เนี่ยโอเคครับ ผมชอบใจมากครับชอบใจเด็กน่ารักมากครับขอบคุณคุณเกื้อกูลขอบคุณครัววาสนาซีฟู้ดขอบคุณกุ้งรูท่านได้รู้จักแล้วนะถ้าท่านอยากทานท่านเชื่อผมไปที่ร้านทานสดๆยังไงก็อร่อยมันอร่อยแตกต่างจริงท่านผู้ชมผมไม่ได้โกหกมันกินได้ทั้งตัวแบบนี้จริง
หัวเราะหัวเราะ
จริง
พอจิ้มไป
ทั้งเปลือกเลยอ่ะ
กรอบ
จึ๊บๆเนี่ย ทั้งตัว มันเป็นความอร่อยจริงๆฮะขนาดออฟกินกุ้งไม่ได้กินเข้าไปตั้งหลายตัวเลยนะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลต่อแล้วครับผม
ดัดจริตอยากจะกินนะฮะ
คือมันไม่มันไม่เคยเจอของแบบนี้ผมไม่เคยเจอตั้งแต่
อืม
lobster ไล่ลงมาเลยอ่ะมีไอ้เนี่ยไม่เคยกิน
อืม
แต่ก็ลองกิน
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเรานะครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ความรู้เกี่ยวกับกรีกโยเกิร์ต
กรีกโยเกิร์ตเนี่ยคือนมเปรี้ยวหรือว่าโยเกิร์ตที่ถูกกรองเพื่อแยกเอาหางนมออกไปเหลือแต่เนื้อโยเกิร์ตที่เป็นครีมข้นเสมอกัน
การรับประทานกรีกโยเกิร์ตทุกวันช่วยลดการติดเชื้อราได้ถึงสามเท่า
และยังช่วย
และ แซลมอนทารากอนครับ
มันเด็ดมันเจ๋ง
คือดีมากเลยอ่ะ
อร่อยแบบเหลือๆ
รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ครัวคุณต๋อย